โอ้โหตัวบักใหญ่เลยเนาะ ใหญ่กว่าคนเว้ย สุดยอดสุดยอดดีแล้วดีแล้วครับโอเคโอเคเดี๋ยวจะกลอยได้อีก ปลายังปลายัง ปลานี่เนาะ ปลายังติดหันน่ะ โซ่แน่โซ่แน่ปลาโซ่แน่ ยงสูงยงสูง อันนี้ปลาอะไรครับปลานิล ตัวขนาดนี้จักกิโลพอโลบ่ โอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน แต่ยักตัวแล้วนี่ มันนี่เสียไฟมาหาปลาเองวะ ลงน้ำไปเลยวันนี้นะ แผนกก่อไฟกับกอเนาะ แผนก เตรียมปลากับเตรียมโอ้เขาทาเขาทา แบ่งงานกันดีแบ่งงานกันดี สีอย่างจักตัวอย่างจักตัวนี่
สองสอง
อย่างสองตัว ตัวใดมาหามาหันแล้วเนาะ
เนี่ยมาเมื่อกี้สองตัวใส่สอง
สดๆมันบ่
กินข้าวธรรมดาอยู่บ้านเฮาบ่แซ่บ
อันนี้อันนี้เฮ็ดหยังก่อนนี่กำลังเตรียมเตรียมย่างเตรียมย่าง
เตรียมย่างหั่น
ผู้นี้เพิ่นเสียบไม้ก่อนเสียบตะไคร้แม่นบ่นี่ตะไคร้ยัด
เออเสียบไก่ยัดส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 ด
อ๋อตะไคร้ยัด
สดสด
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งหยังนั่นเตรียมแจ่วบ่ครับน่ะ
ครับแก้วแก้วเนี่ย
อืมเออ
โอ้เตรียมมาจากบ้านเลย
เตรียม อืม
กินข้าวปลา
ข้าวปลาข้าวปลาบ้านเฮาล่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ข้าวปลาบ้านเฮายังแซ่บเลย
ตะไคร้ก็เตรียมมาพอดี ตั้งใจมากินข้าวปลาบ่มื้อนี้
เออ
หาปลากินข้าวปลาพร้อม
หาปลามากินเอ่อ ม่วนมัก
อืม
เอ่อทางม่วน
คนไทยมาอยู่ไสก็ม่วนคือเก่านั่นแหละ
อืม มักม่วนมันก็ต้องเฮ็ดอย่างนี้
อยากผมสุรส
เบิ่งแต่ว่าเสียบ
บ่มีที่ใดม่วนเกินประเทศไทยได้ดอก
เออผม
มื้อนี้ย่างสองตัวแม่นบ่
เออย่างของตัวอันนี้เสียบยังดิ้นแต่ตอบๆบ่บ่เสียบลงมึงดิ้นเนี่ยเออดิ้นเนี่ยเออมันไปแล้ว
ย่างสอง
อันนี้ส่วนหนึ่ง
เตรียมน้ำจิ้มเตรียมช่วยกันแม่นบ่เนี่ยโอ้เข้าท่าไว้เนี่ยแล้วมันคักเตรียมข้าวเหนียวบ่ล่ะนี่ ตำบักถั่วพร้อมเนาะโอ้ย จะมันสิคักแล้ว นี่ยังเซียนหมูแม่นบ่นี่
ครับผม
หมู
เซียนหมูมาจากอุบลมาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเซียนหมูมาจากอุบลนี่เป็นจังได๋นี่
ครับ เออจากอุบลนะครับ
หนุ่มน้ำหน้ามุ่น
เออแถวแถวโดมละ
ผู้นี้เซียนหยังอีกผู้หนึงเซียนหยังเนี่ย
เออนั้นแล้วน้ำชี
ซื้อโอดบ่นี่
เออ แล้ว
มาจากมาจากไสมาจากไส
แล้วน้ำชี
ศรีสะเกษ
ไม่ได้เกณฑ์
ศรีสะเกษ โอ้
ศรีสะเกษกันเองมันต้องเกรงใจกันตัวนี่
เออ
เอาแม่รู้
แล้ว แล้วน้ำชีก็หูอยากแล้วศรีสะเกษ
แน่นอน
แต่ว่า
อำเภอขุนหาญดิ
อืม
เป็นจังได๋มาอยู่ไต้หวันม่วนบ่
ก็ มาครั้งแรกมาครั้งแรกนะเฮ็ดงานในเมืองนอกครั้งแรกเมืองนอกครั้งแรก
ครั้งแรกกันบ่นี่
ครั้งแรกครับ
แล้วเป็นจั่งใดรู้สึกจังไดมาจากบ้านมานี่ดี
ก็
ดีบ่
แค่แน่มีเงินมีเงินใส่อยู่หน่อยนึง
เออ
เก็บ เฮ็ดงานมื้อละหกร้อยซื้อเลขเบิดมื้อละพันสอง
นักอยู่หม้องเดียวล่ะติ
ดีขนาด
เอ้ยมึงบอกใส่กูนี่วะ
ยังมาหกร้อยซื้อเลขหมดเมื่อ
เอาถึง
เอาน้องหัวมวนกันนะเอ้าเพิ่นใดกันมาหาเจ้านั่นพ่อใหญ่
มาแล้วมาแล้วเขามากระล่อนมาลูกพี่
เดี๋ยวเพิ่นสิมาถามเอาดอก เพิ่นซื้อจังไดถามซื้อเพิ่นก่อนเด้อ
บ่ได้มาถาม
แต่งตัวเป็นคนบ้านเฮาเนาะเพิ่นเป็นคนชาติใดนั่น คนละชาติแม่นบ่
บ่รู้
นี่ฮาว
แล้วเตะไหนไหนกันมา
เราไม่有很多。
没有，ยัง刚来。
昨天你们来吗？
对。他没有来。
那我看有很多来。
对，他昨天做很多。
嗯，对，很多。
他们要过去
มาหาบอกบอกไป
一个给他们了。
你有没有？
แก้ไปเอา
那边有没有？昨天他们很多呢。
对，昨天他们抓不多两三包。
没有，这个，但是没有驾照呢。
ไอ้ภาษา
但是可以。
แต่วิธีหูจัก
对对对。
对，我的我的那个。
你要拿几个？一个还是两个？
一个了，我过去如果没有，我再再来跟你要一个就好。
好。
好像他们他们昨天我看很多呢。
对。
好。
好。
好，谢谢。
เขามีเรือเขาว่าต้องย่าน เขามีเรืออยู่ ให้เขาไป ของหน่อยๆให้เขา
หันมาทางนี้ปลาใหม่พอดีถ้าคุยสาวอยู่ ผู้สาวเวียดนามเพิ่นก็หาปลาเก่งเก่ง โอ้ปลานี่ ยังเหลืองแล้วเนาะกำลังเหลืองเนาะ ก็สิได้กินแล้วล่ะ
ไม่ได้กินง่ายบ่ล่ะหัวหน้าอยู่สูง
อันนี้เขาเรียกว่าย่างปลาเต้นระบำมันบ่เห็นมันดึงๆดึงๆอยู่เลย
แม่ครับ
สูตรได้สูตรได้สูตรศรีสะเกษบ่ ต้องให้มันเต้นพร้อมมันบ่
เพราะว่าเนี่ยนิดหน่อยซื้อเก็บนี่เฮ็ดเอง
แน่นอน
แต่ว่า
เหลืองดีเนาะโอ้มากินข้าวปลา นี่แหละครับ
อย่างมึงเลี้ยงมันนี่
ผู้ใดอย่างผู้ใดอย่างนี่ เบื้องหน้าโคตรอย่างแน่
เกียรติเกียรติ
หนุ่มศรีสะเกษ
มามามา
นางกินสองคนเนี่ยน้ำสิเกนนุ่งบน
ใส่เสือลายไพ่ปืนยืนคำแอวนี่ ย่างปลากระแซบ คนย่างก็รอ
อืม
อ่อนโอ้ย
นี่มันต้องเสียสามก่อนเนี่ยทำ
สงสัยสิได้เสียคือว่าแหละ
นี่มันต้องเสียสามก่อนเนี่ย
มากินข้าวปลาเอามีพ่อครัวมานำ
อ้าวพีวิท
ดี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 
พีวิทมันไอ้ยังว่ายุบไอ้ คนร้อนเนี่ยมันต้องเสียเนี่ยสามก่อนเนี่ย
มานะ
มามามาบัดนี้มา
ได้เวลากินแล้วได้เวลากินแล้ว ผมก็สิได้ไปกินน้ำเพิ่นได้เพราะว่า ผมมาถ่ายคลิปผมต้องมากินนะ ฝากท้องน้ำเพิ่นอีกแล้วมื้อนี้ อ่ะสิไปนั่งกินน้ำเพิ่นได้บัดนี้
ตัวนี้มันสุกดีตัวนี้ มันขาดก่อนแล้วต้องก่อน
ตัวตัวนี้มันสุก
ไปก่อน
บ่ได้ตะเกียบบ่วะ
เอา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  ตัวนี้เราไป
มีตะเกียบบ่หัวหน้า
เก็บไม่อยู่
เออเอามาจะมันห่อนวะ สั่นในแม่เว้ย
ดึง
มาปลาก็ กิน
มือขึ้นมือขึ้นเขาไอ้เมาเหล้าวนลูกพี่
สิได้กินนะ อันนี้อร่อยแท้ๆเบิ่งแล้วน้ำจิ้มมันก็เขาทาอยู่
ผสมเลย
พออาจารย์โอ้สมแล้วนะ
หน้าวันนอก
มือขึ้นเขาเมาเหล้านะสองคน สองคนเขาเมาเหล้า
โอ้แซ่บแซ่บหวาน แซ่บอร่อย ซิวเดี๋ยวไหนไหนดูค่ะตาขายมันนี่อะไร กี่เซน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาใกล้กัน
ใส่อู้
สองเซนนะวะ สองเซนไหม
จากวงของมัน
ชักชักแล้วมุกเดี๋ยวลงไป
สองเซนน่าจะสองเซนนะโอเคโอเค
ยาให้เป็นครับ
เนี่ย
เร็วไปโคตร เว้ยไอ้
จากหลังจากหลัง
กินปลาแล้ว กะลงดังปลาซิวตอนบ่นี่ ปลาซิวอ้าว
ลงลางมาซิวต่อมา
อืม
เสียงแม่แม่เนาะบัดหัวหน้ากูเนี่ย
ปลาซิวอ้าวเฮ็ดจังไดเนี่ยปลาซิวอ้าวนี่ ก้อยอะไรคือปลาซิวหน่อยวะ
ใช่ลุงของลุงดี โอเคไปว่าอะไรนี่
เอาขึ้นมัดถึงเลยมันบอก ฮะ ไอ้
ฮะ
มัดถึงเลยมันบอก
ไว้อันละเดี๋ยวมาไปถึง ประธานพอได้ย้อนมานะ
ยืนยืนเลย ไป
เดี๋ยว
ไป
หมูปล่อยไปเรื่อยหมู
ไป ดูไปน้ำไม่บอก เที่ยวมันเที่ยว
บอกไปเยอะเลยไหม
ระวังเสี้ยนหมูเป็นผีพายเห็นบ่
ให้หมูเป็นพี่ไพ่มึง
เสี้ยนสมัยเป็นผู้เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่
เชิญจะไปป่าเก่งในวนน้ำพ่อไม่ใช่นะ ไอ้พวกนี้นางสองคนไหนเด้อ ผู้ใดมาหมูนี่นางสองคนไหน มาตาเขาอยู่ที่จับมัน
แล้วสิเก็บยามมันตอนไหนนี่ กลางแล้วยามเลยบ่หรือว่าไหน
เอาทางฟังนี่เออมาฟังนี่
จักหน่อยนี่แหละ ไอ้
ฟังนะ
ครึ่งชั่วโมงก็ยามได้มั้ง
ครึ่งชั่วโมงก็ได้แม่นบ่คิดว่าสิได้อยู่แม่นบ่
โอ้ยาปะยายายาดังขึ้นฟังไรอด
เดี๋ยวมาเฮ็ด
เกาะหน้าเด้อ
เดี๋ยวจะเอา
เออมีลมนะ
ไปใส่เหยื่อปลาไหล
โอ้ยใส่ไปใส่ใหญ่ปานไหลติ เสียหลายมันใหญ่ปานใดก็ได้
หลายเติบ เหยื่อปลาไหลปลาไหลแต่คนกิน
เล็กตัวเล็กตัวแล้ว
สาม
สามแล้วบ่ ตัวใหญ่บ่ สิบสี่ตัวนี้ตัวนี้ดังขนาดเท่าไหร่สิบสี่
รู้ สี่สิบสี่
มีจักท่อนมีจักท่อน
นี่อยู่สามทอน สิบสี่สิบห้าสิบหก
อันนี้หาปลาเป็นลงน้ำแม่นบ่
ลงน้ำมือ
บ่ลงบ่ได้เพราะว่าบ่ได้อาบน้ำมาแล้วสองมื้อแล้ว
งานอยู่
ขึ้นข้าจะเมา
สอง
บาตาบาตานี่
อันนี้ด่างสิบสี่เห็นบ่
สิบสี่
ตามขนาดตามขนาดเลย
บาตานี่ปลาติดมันจะติดกับติดเด้บาตานี่
นั่น
อืมสอง
เดี๋ยวปลาแล้วครับตัวใดตัวใดนี่ยกโชว์โชว์นะครับโชว์แน่ ห่วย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 
นี่ นี่ปลาติดกับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หน้าปลาให้โจกพร้อมนี่จะหาแล้วปลาเนี่ย
โชว์ไฟโชว์ไฟโชว์ไฟ ยกยกขึ้นยกขึ้นโชว์ อืม ตัดโท หมานหมานหมาน หากินกับหมานคนกับรอ
บาตา บาตานี่มันติดกับติดเดี๋ยวบาตานี่
ปลานิ่นแม่นบ่นี่
เน้นกว่านี้
นี่ต้องลงน้ำบ่ลงน้ำบ่ได้
ลงน้ำหมดอะ
อืม เพราะว่าสองมื้อแล้ว
บ่อาบน้ำไง
มันหันเป็นผ่านทะเล
ฉวยโอกาสไปบ้านพอดีเลย
อืม สิแล้วแรกบ่นี่อาบน้ำนี่แล้วแรกบ่นี่
บ่ล่ะ
เอา
อย่าปล่อยเลยอย่าปล่อยเลยหัวหน้าอย่าปล่อยเลย อีกตัวนึงแหละครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่นนี่
พามพามนะเป็นต้น
อยู่ใกล้ผมไม่ได้เห็นเลย
บักใหญ่คือกันตัวนี้ก็ได้ หากินหมันเนาะเสี้ยนสวัยนี่ เสี้ยนจากอุดรดิ บ้านพื้อบ่
มันผี
คนบ้านพื้อหากินหมันเนาะ มาหากินฮอดไต้หวันสงสัยปลาบ้านพื้อเบิดแล้ว แบบนี้แหม่มันยังคัก อันนี้สิบหกใส่สิบหกกันมาเนี่ย มาแล้วครับใส่สิบหกปลาช่อนหรือปลานิ่น มาแล้วรายงานตัวด่วน
อันนี้
รุ่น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 พุ่นนะอีกนึงพุ่นนะ รุ่นก่อนเอ่อ พี่นินครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับปลานิ่นมันวะ
อันนี้
พี่นินมาแล้วครับ
ใส่สิบหกใส่สิบหกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นะครับ
ย่างใส่ตะไคร้พร้อม
โอ้โหบ่ธรรมดา
ย่างใส่ตะไคร้พร้อมโอ้ร้อยแปดสิบนะ
จากที่เอาปลาตัวนี้ขึ้นน้ำนี่สิลดลงไปหลาย
<laughs>
อืม ไหนใส่ไหนใส่ไหนโอ้โหครับ ดูดูยกยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยลูกพี่
โอ้สองโลได้อยู่นะ
โอ้โหมันที่สามสี่หมดแล้วนี่สาม
สาม
เออตาม
สามหมดแล้ว
สามโลกว่านะ
ปลายังไงปลาไหนบ่
อันไหน
โอ้โหเด็กน้อยครับเด็กน้อยขึ้นแล้วครับลงสอบไปแล้วโอ้โหสุดยอด
มิดชิด
โอ้โหน้ำบกเลยที่นี่
มิดชิดเลย
เอามาลุ้นกันต่อสิได้อีหยังอีกกว่านี้ มื้อนี้ก็ถือว่า ได้เด็กน้อยไปตัวหนึ่ง ว่ามันมีทุกตาแล้วบัดนี้ปลาซิวนี่ โอ้ย เสียรถสิบล้อมาใส่พุ่นเด้อปลาซิวถือคักปานนี้ แต่ปลาซิวอ่าวมันบ่นี่
ครับ ซื้อออกซื้อออก
ต้มทั้งดังเลย
โอ้ยมันสิยกขึ้นได้บ่ล่ะอาจารย์มันคือโปวดแฮงแท้ อยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่ง ผู้บ่าวศรีสะเกษ หากินมานแท้ว่าศรีสะเกษนี่ ขุขันบ่
หาร
คุณหันโอ้ยเพื่อคุณหันตัวนี้ หากินมานเนาะผู้บ่าวศรีสะเกษนี่เนาะ มีลูกมีเมียแล้วบ่เนาะ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว ปลดแล้วล่ะ ขอคนมานให้เพิ่นได้เป็นหยังล่ะนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เซียนขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ปืนนี้เพิ่นว่าสิเอาปลาขึ้นจะเคิงหนองพุ่นวะ มันสิแม่นความเพิ่นนั่นแหละ
น้ำบกน้ำบก
ยกขึ้นนี่สิบกวะโลดน้ำเนาะ สมเพิ่นเว้าไว้อยู่ดอกว่าสิเอาขึ้นเคิงหนองซั่นว่า เก่งเก่งเก่งหาปลาเก่ง
รุ่นเนี้ยจมตอนนี้
หากินบ่มานปานใดครับแต่ว่าผู้อยู่บ้านนึงถาวเด้อ คันปานนี้นึงปลดเบิดขึ้นสอดแจ้งแท้
สอดแจ้งครับมื้อนี้ เบิดเหล้าอยู่หลาย
คันลักษณะนี้มันติดเบิดน้องอีหลีแหละ
เบิดเหล้าอีก
ปลานี่
หลายขวดอยู่
คักคักคักโอเคโอเคโอเค
ตามสิเบิด
โอ้ยมีแต่ปลาอ้อยต่อยวะ สวรรค์น้ำเพิ่นเนาะ ไป